โอ้ยนี่ป่านะคะ
3 โล 100ค่ะ 6 โล 100ค่ะ
ดูนะคะปลาช่อน ตอนนี้นะคะก็จะเอาแม่มาส่งนะคะ แต่แม่นะคะขอแวะตลาดป่านะคะ ตลาดป่ายางนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ ก่อนออกนี่ก็จะมีตลาดช่วงนี้ก็เป็นบ่ายแล้วนะคะ บ่ายประมาณบ่าย จะบ่ายสองแล้วนะคะ คิดว่าของน่าจะเยอะกว่าตอนเช้านะคะ ไม่แน่ใจลุงคิดก็จะจอดตรง ตีนเลยนะคะ เราก็จะเดินไปนู่นให้ลุงคิดไปจอดรอข้างหน้าอ่ะจอดตรงนี้แหละจ้ะ จะได้ลงนะจ๊ะ อ่ะ คุณแม่คุณหลานทับทิมลงฝั่งเดียวกับยายอย่าไปลงฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวเอา
ทับทิมไม่ไป
ทับทิมไม่ไปเหรอ เออไม่ไปนะคะทับทิมไม่ไป ทับทิมขี้เกียจนะฮะ โอเคมาดูแจ่วตรงนี้แม่เขาทำแจ่วพริกแห้งอร่อย แจ่วพริกแห้งบ่มีแม่นบ่จ้ะ เบิร์ด แจ่วพริกแห้งเบิร์ดแล้วเบิร์ดแต่เช้า เออโอเคบ่เป็นหยังจ้ะ โอเค ไป แจ่วพริกแห้งหมด ป้าเพชซี่ชอบมาซื้อฮะ อยากกินตำกล้วย บอก ตำกล้วยนะจ้ะครกหนึ่ง โอเคนะคะ จะซื้อตำกล้วยให้แม่ครกหนึ่งจ้ะ เอาเผ็ดบอหรือจังไดหรือปานกลาง เผ็ดปานกลางค่ะตำกล้วยเผ็ดปานกลาง น่าจะเป็นถั่ว สั่งตำกล้วยไปนะคะ แม่ก็อยากกินค่ะ ตำกล้วยดิบ
กล้วยบ่เผ็ดบ่แซ่บ
อือฮึ
เผ็ดก็พอเผ็ดดอก พริกโลละ150เหลือ70
เออบ่ใส่น้ำตาลหลายกับพ่อเหรอเพิ่นบ่ค่อยมัก
โลเท่าใดก็สิ
เริ่มมันตะกี้มัน
ตะกี้150เดี๋ยวนี้เหลือ75
ลงแล้ว
แต่ว่ามะเขือเทศนี่ก็ ลงมาแน่ ตะกี้โลละ100เดี๋ยวนี้โลละ80
20 บาท
เลือกไปเลยครับเจ้าของเราบ่อยู่หรอก ของเราอยู่หลังบ้าน เลือกเอาเลือกเอา เออ
เอามาเอาหนึ่งพอแล้ว เอาไปนี่ ทำเนี่ยไม่ได้ เขาเกิดประหลาดเขามีใส่เขา เออเขาต้อง เขาไม่ต้องเขาไม่ต้องเอาไปเลย เออเขามีแล้ว
เขาอยู่เขาเรียก
โอ้มีแล้ว
เออ
มัน
เอาซ้ำนี่ละ
โลละ60 บาท
บาทนี่เขาสั่งเป็นโลหรือเขา
สั่งเป็นโล
เอ้ามันก็ถือว่าหนักเบิด
หนักเบิดแล้วก็สั่งเบิดนะแม่
โอ้ย
นี่250
เป็นราคาเลย
เออเป็นราคา
ผักแพง เดี๋ยวนี้ถูกแน่นอน
เออ ก็ เฮ็ดกินบ่ได้
มันสิขึ้น ขึ้น น้ำก็ไข่แล้วเนาะ
เออ
สิถูกแน่นอนล่ะ
ไข่เนี่ยละ
เล็กก็ได้
บ่ไข่ตัวโควิดเท่านี้ละ
แม่น มา กลุ่มเสี่ยง เดี๋ยวนี้ แต่กลุ่มเสี่ยงก็ทราบว่า
ชิมไหม
อ่ะ ซิมแม่ แม่ไปซิม
ไปกินเบิดเป็นจาน
แซ่บ ของปิ่งที่หนูมักมาซื้อให้แม่ เออแม่นอยู่ดอก อยู่ก็เอา ก็ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดินหลังจากแม่ซื้อตำกล้วยแล้วนะคะ ก็กำลังจะพา ลอตเตอรี่ กำลังจะพาแม่เดินไปดูผักนะคะ ข้างใน ตำแซ่บอยู่ที่แม่ แม่บอกว่าอร่อย วันนี้ของทะเลนะคะกำลังจะมาตั้งขายช่วงเย็น ร้านของทะเล ไปเดินไปเลยนี่ค่ะ อันนี้เดินตั้งแต่ท้ายตลาดขึ้นมานะคะ หรือว่า เริ่มตลาดไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอ้ไส้กรอกย่าง น่ากินมากเลย
ทำได้ค่ะ
แม่ แม่ นี่บักแตง บักนาวก็เอาบักพริก เออบักข้าวผำกับมี่ บอบอกฮะ อ่ะไปย่างเข้าไปในข้างใน อ๋อ อู้บักหอย หอยจุ๊บ หอยจุ๊บปลาจุ๊บ อุ้ยนี่ปลาหลดแห้ง ถุงเท่าไหร่คะปลาหลดแห้ง
101ครับ
100นี่พริก โอ้พริกถุงเท่าไหร่หนอ
ถุงละเท่าใด
อันนี้50อันนี้ถุงละ20พริกมันแพง
มาต้องถือข้าวเลย
โอ้ พริก
เอาจังไหนลูกเป็นโลบอก
มันว่ามีได้แม่มันมีหาดแค่ตรงนี้เด้อันนี้ก็ของทะเลนะคะ ต้องไปเข้าไปดูข้างในสิ อันนั้นมันผลไม้แล้ว ไม่มีมันจะเป็นเอาไปเดินไป แม่ก็จะเดินก็จะชอบเดินดูนะคะ รถลุงคิดกับ น้องทับทิมนะคะไม่เดินนะคะ เห็ดโอ้โหนี่แมงดาค่ะ แมงดาตัวละ25 บาท เห็ดเป็นชุดนะคะชุดละ50มีผักให้ด้วย เห็ดขอน อันนี้หมากนะคะหมากกินกับภู ภูกินกับหมาก อันนี้แตงกวาโหถุงละ20เดี๋ยวค่อยมาเอา อันนี้เห็ดโอ้เห็ดขอนนะคะ
เดี๋ยว ไปที่เรา
ฮะ
รถถูกบอกคือที่ขับรถไปสุด
บอมันเดี๋ยวหนูต้องซื้อบักนาว
โอ้ของหน้า
ใส่เกิดบ่มีล่ะ เดี๋ยว มันบ่มีเด้ อันนี้คิดว่าเอาผลไม้เอากล้วยคิด ซื้อกล้วยให้คิดก่อน กล้วยหวีละ20ค่ะ
ขายของขายปลา ขายปลา3 โล 50
อันนี้35เหรอ
แล้วก็เอากินตัวนี้ เอาตัวข้างล่างนี่นะ
อันนี้เขียว อ่ะอันนี้หวีหนึ่งนะคะเอาอันนี้หวีละ35กล้วยไข่ อันนี้หวีหนึ่ง กล้วย ฮะ บ่เป็นหยังเนาะเขาจะย่างวนมาก็ได้เดี๋ยวจะได้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป
ปลา
โอ้โหนี่ปลานะคะ
ก่อน 3 โล 100ค่ะ
3 โล 100
6 โล 100 ค่ะ
ปลากี้เดิดค่ะ
ปลาสลิดค่ะ
ปลาสลิดค่ะ
ค่ะปลาสลิด
นี่ปลาขี้เดือด
อ๋ออันนั้น
สลิด
นี่ปลา สลิด
ตัวนี้3 โล 100 3 โลครึ่ง
อันนี้ปลาช่อน
เอาเมียเกินไปเลยเครื่องกิโลไปโหลด200เอาไป ว่าไง <laughs> นี่ปลาคอใหญ่อยู่นี่
เออปลาคอใหญ่ <laughs> ปลาคอใหญ่
ไอ้ยังโปกไปเอาอย่างมันเต้น ตัวหน่อยตัวใหญ่ร่วมกันเบิด
อันนี้บก อันนี้ไส้กรอกย่าง อันนี้ผัก ตรงนี้คือปลานะคะ
ผมอยู่บ่
กรบ
แม่บ่อยแต่ว่าการลงวันที่ยอด
อันนี้ของแห้ง แม่เอาปลาแห้งอยู่บ่ ถุงเท่าไหร่จ้ะพริก
ถุงละเก้า
เออมันก็ราคานี่แหละเพราะมันบักข้าวโพนถุงละ20เอา อ่ะ ไป อ่ะ
จ้า
เอา นี่แหละ4ถุง
ปลาบัวแล้วจ้า
4 ถุง 80โอเค หอมละกำเท่าไหร่
หอม10 บาทจะ3 มัดเก้า
3 มัด20สักบักซี่ลาว ร่วมกันได้เนาะ
ได้
โอ้3 มัด20อ่ะแม่เอาแบ่ง20มาเมืองหันลิอาทิเจ้ามีใบ
แตงหมดจ้า
จ่ายเพิ่นเอามาโอเค
ดอกหอมนี่มาเท่าไหร่หอม
หอมมาละ20จ้ะแม่
อ่ะ ก็เอาที่เรามันก็ตามราคาตลาดมันเนาะ บวบน่ะกำมัดเท่าใดบวบ
20
เอาบวบก็20เอาไปจะออมเอิมอิหยังก็เอา
ตัวใหญ่40จ้ะแม่
บอก
จ้ะตัวใหญ่40
เอาอยากกินก็เอาไปออมแหม เอา20ติอ่ะ เอ้ย เอาอันผักอีตูอยู่บ่ เท่าใด
บาท
ผักอีตู5 บาทเอาก็ได้จ้ะ พอดีย่างอยู่5 บาท
อ้วนเอาอันนี้ใบเนี่ยลูกหล่ะเดี๋ยวแขนมิตรยอดหลาย
เออ
มีแต่ดอก
มีแต่ดอก
เออดอกคือหลายแท้
มีดอกเบิดผู้อ่านมันหนานี่เอาตัวไหน
นั่นละสองกำละห้า
ตัวนี้เนาะ อุ้ย
สองให้
ถุงละร้อยอีแม่
อ่ะเอามาโอเค
มีแต่ดอก
โอเคค่ะโอเคไปแม่จะไปอ้อมใส่หยัง
ปลาอันแซลมอน
เออเออเออ นี่เด็กเขากับคั่วให้ล่ะปลาลด ปลาโหลดถุงเท่าไหร่จ้ะปลาโหลด
ร้อยเดียว
100
ปลารส
อืม
มีแต่ถุงละร้อยม้วนละ 50
โอ้กระปู พวกนี้50ปลาแห้ง เอาอยู่บ่ ไป อัน อือฮึ หอยจุ๊บ นี่ปลาไหลนะคะ อุ้ย ดูค่ะ ดูนะคะปลาช่อน กระโดดหนีออกมาจากตะกร้า ช่อนค่ะ โอ้ลงน้ำไปแล้วอุ้ย <laughs> ลงน้ำไปแล้วปลาช่อน อย่าเพิ่งดีดนะติ <laughs> ว่าดีดซะหนาซะนะติกลัวมันดีดค่ะกลัวมันดีดน้ำ ปลาอันนี้กบ โอ้เขียดจนา
กบก็มีแมงดาก็มีนะจ๊ะ
กบก็มีแมงดาก็มีนะคะร้านนี้
เอาไหม นี่มาถ่ายรูปให้ยายหน่อยยาย
ไม่ค่ะอันนั้นหอยเฮ้ย ปาดไปเอาแมงดามาจากไหนอะ
ก็ซื้อเข้ามา
ตัวเท่าไหร่
ตัวละ25
อ๋อขายตัวละ25ใช่ไหมหอมแน่นอนใช่ไหมต้องถามแม่แกจะเอาไหมนะเอาไปไหนแล้วล่ะแม่ อือหือแมงดาตัว25นะคะ เออ อันนี้นะคะหนังควายนะคะเนี่ยเอาไปใส่แกง ขี้เหล็ก เอาไปเผาก่อนนะคะเผาแล้วก็ทุบ
มันจะตายแต่ตาม
ไอ้นี่มัน
มันแซงมันบ่แซง
อันนี้ค่ะมันแซงเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะป้าเพชซี่จะซื้อค่ะ มันแซงนะคะ หัวใหญ่มาก
มันเท้ามันแซง
3 ถุง 50เดี๋ยวบอกคะเนี่ย ได้อยู่ค่ะ
อันนี้มันขาวเด้อ
มันฝ่าวคือ
มัน
แล้วเรียนไป
อันนี้มันแซงเอามันแซง3 ถุงค่ะ
จ้า
3 ถุง 50ค่ะ เอามันแซงค่ะคือเคยกินครั้งหนึ่งค่ะติดใจไม่เคยกินมาก่อนนะคะ เลิศ
ขายค่ะ
เขาขายถุง20 3 ถุง 50ได้
950
ทอน950ค่ะมาดาม <laughs> มาดามผลไม้ค่ะ มาดาม
ปลาด้วยนะคะปลาด้วย
<laughs> ค่ะ
มีปลาด้วยค่ะมีทุกอย่างเลย
แต่ก่อนขายแต่ผลไม้ตอนนี้มาขายปลา
ตอนนี้ขายปลาด้วย
เอาทุกอย่างเลยนะคะตอนเนี้ย
เพราะว่าไปสูบมาจากสระจากของ
อ๋อ อุ้ยก็สูบเร็วค่ะไม่รอเมษา
โอ้ยลูกเคยไปสู่
เออ
900
โอเคค่ะ 900
จ้า ขอบคุณนะคะ thank you มากๆโชคดีปีใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ
จ้า
เหมือนกันเลยโอ้โหอุ้ยอันนี้แบบยังไม่ต้มใช่ไหมคะมันแซง
อันนี้ยังไม่ต้มค่ะ มันพร้าวมันแซงมันกะปิ
แล้วขายยังไงคะยังไม่ต้มอยู่ถุงเนี่ย
ทำยังไม่ต้มก็ถุงละ100 3 โลถ้าโลนึงก็ 35ถ้าเป็นถุงใหญ่แบบนี้300
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีเหมือนกัน
อืมค่ะ โอเคนะคะ จะกลับกันแล้วนะคะ เห็ดอันนี้ไม่รู้ถุงเท่าไหร่เห็ดอันเนี้ย อุ้ยแตงถุงเท่าไหร่ฮะ แตงถุงละ20ใช่ไหม20ไม่มาจาก20 บาทอ่ะ เอาแตงดูค่ะถุงละ20นะคะแตงถุงละ20อ่ะทอนมา30ค่ะ นี่ค่ะ ใส่รถเลยใส่รถก่อน โอเคนะคะพนักงานก็รอเต็มรถแล้วนะคะเขาจะเบื่อเราแย่แล้วโอเค โอเคแล้ว แฮปบัตรเลมอนไม่มี อือฮะ ค่ะ ขอบคุณค่ะไม่รู้มะนาวซื้อตรงไหนอ้อมะนาวตรงนี้ไง มะนาว มะนาวถุงเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
20 บาทจ้ะ
ฟาดเวอร์วังถุงละ20เหรอฮะ เอามีแค่นี้เหรอ มีอีกไหม
เท่าไหร่จ๊ะ
เอาสัก50 บาทเอาอีกถุงหนึ่งอ่ะเอออีกถุงหนึ่งเป็น60นี่นะคะขายถุงละ20นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะข้างในโซนในเขาก็จะมีเหมือนกันนะคะ โซนใน เนี่ยโซนในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะตอนนี้ก็จะออกไปที่นากันก่อนนะคะก่อนไปส่งแม่นะคะไปส่งแม่กับน้องทับทิมนะคะ ก็คือ เราก็จะเอาไส้อั่วไปฝากพ่อบ้านของเราแล้วก็มันแซงนะคะที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ ก็ขายถุง20นะคะแต่เขาก็ลดให้เรา3ถุง50นะคะก็จะเอาคนละถุงแม่แล้วก็พ่อบ้านแล้วก็ป้าไปซี่นะคะอร่อยมากค่ะมันแซง เป็น มันนึบนับนึบนับอะอร่อยดีนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะลุงคริสนะคะก็ขับรถเหมือนเดิมนะคะก็เอาน้องทับทิมกับ ยายไปส่งนะคะ